อันนี้จะพามาดูตัว Triton Plus Triton สองพันสิบห้า ตัว cab นะครับ Plus แบบ megacab ที่ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ จะมีจำหน่ายทีนึงประมาณต้นปี สองพันสิบห้า นะครับ รุ่นนี้ cab เปิดได้แล้วนะครับ นี่มีที่เปิด cab ตรง ข้างๆขอบนี้ครับเห็นไหมครับ มีที่วางขวดสำหรับ cab หลังนะครับ ดูภายในกันนะครับ ในกว้างมากทีเดียว ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีเบาะนะครับ นั่งนี่บนศีรษะมีความสูงเหลืออยู่ประมาณสัก สิบเซนเห็นจะได้นะครับ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะครับ ไฟเพดานนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปของ megacab Plus นะครับ มีไฟส่องแผนที่นะครับ แล้วก็ เป็นธรรมเนียมไปแล้วครับ ต้องมีกระจก แต่งหน้านะ แต่ไม่มีไฟให้นะครับ คอนโซลหรูหราทีเดียว นี่ไม่งกมือจับแล้วนะครับ มีมือจับขึ้นรถให้ทั้งสองฝั่ง คนนั่งแล้วก็คนขับนะครับ อ่า นี้ที่วางของนะครับ เท้าแขนได้สบายครับ เก็บ สองชั้นนะครับ เกียร์ธรรมดาครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อป ท็อปสุดของเกียร์ธรรมดา megacab นะครับหกเกียร์หก อ่าตัวนี้ห้าเกียร์ธรรมดา เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นเครื่องตัวเดิมนะครับ แต่ก็เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ เครื่องปรับอากาศไม่ได้แยกส่วนเหมือนตัวท็อปของขับสี่หรือว่าตัว plus สี่ประตูนะครับ พวงมาลัยเขาก็มีตัวควบคุมเครื่องเสียงให้นะครับ ดูเหลือนไม้นะครับ ตัวนี้เกียร์ธรรมดา มีช่อง ยู เอส บี หนึ่งช่องนะครับ ของเครื่องเสียงน่าจะหกนิ้ว สงสัยว่าคนขับจะมีกระจกหรือเปล่า ไม่มีกระจกนะครับ ฟ้า นี้ตัวเปิดประตูเห็นนะครับต้องปิดประตูแคปเข้ามา แล้วถึงถึงจะปิดประตูหลักได้นะครับ ตอนเปิดก็ต้องเปิดประตูหลักแล้วก็ ปลดล็อกตัวประตูธรรมดาออกไป ดูชัดๆครับ megacab